สำหรับเวสป้า S125 นะครับ ก็จะมีแกะน็อตอยู่ 3 ชิ้นนะครับ ก็จะตัวที่ 1 ก็คือกาบข้างตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่ 2 ก็คือตรงนี้นะฮะ เพราะว่า เราจะถอด O2 ไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ถอดตรงนี้ออกนะครับ เพราะว่ามันจะมีน็อต ยึด สาย O2 อยู่ด้านในนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็จะอธิบายคร่าวๆก็คือ แกะน็อต2ตัวนี้ก่อน แล้วก็พอแกะเสร็จปุ๊บ ค่อยๆดึงฮะ ค่อยๆดึงออก ค่อยๆดึงออกจะมีตัวยึดอยู่ตรงนี้นะครับ2จุดนะครับ แล้วก็ระวังตรงนี้นิดนึงฮะ เดี๋ยวถ้า ดึงแรงไปอาจจะทำให้ตัวยึดตรงนี้หักได้นะครับ อันนี้ต้องระวัง จากนั้นนะครับก็ มาแกะน็อตตรงนี้ครับ แกะน็อตตรงนี้ออก จากนั้นก็ค่อยๆงัดออกฮะ เนี่ยฮะ ค่อยๆงัดออก ก็จะออกมาแล้ว พอตรงนี้ออกได้นะครับ ก็จะมา ขันน็อต ตรงนี้นะครับ เนี่ย นะครับ ที่เป็นเหล็กยึดอยู่นะครับ ที่เป็นเหล็กจับสายเซ็นเซอร์อยู่ แกะน็อตตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาทำการ ถอดปลั๊กเซ็นเซอร์ O2 นะครับ ก็เนี่ยฮะ จะเห็นช่องตรงนี้นะครับ ก็นำไขควง ครับ งัดขึ้นนิดนึงนะครับ งัดเบาๆ แล้วก็ดึงออกแค่นั้นนะฮะ จากนั้นเราก็มา หมุนน็อต ตัว O2 นะครับ ที่ติดอยู่กับท่อหมุนออกนะครับ ตอนนี้ เวลาหมุนเนี่ยต้องระวังนะครับ อย่าให้สายไฟมันพันนะฮะ เพราะว่าถ้าสายไฟพันเนี่ยอาจจะทำให้สายไฟมันขาดได้นะ มีปัญหานะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็นำเจ้า สาย O2 เนี่ยนะฮะ ตัวนี้นะครับนำสาย O2 เนี่ย ไปแช่น้ำส้มสายชู หรือว่าจะเป็นไปแช่นำไปแช่ น้ำยาล้างห้องน้ำก็ได้นะครับ ของผมเนี่ยแช่น้ำส้มสายชูไว้ทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง จากนั้นผมก็นำกลับมาประกอบเข้าแล้วก็ลองรถนะฮะคือดีเลยฮะ ก็คือรถกลับมาใช้งานปกติครับ ไม่มีอาการเลยฮะ ครับผม